ครับสวัสดีครับพี่น้องพบกับผมผู้การวินัยนักคณิตศาสตร์สำเพ็งนะครับ ก็ขอออกคลิปโดยบังเอิญนึกขึ้นได้ก็เลยออกมาหน่อยเมื่อเช้าพูดถึงเรื่องราคาน้ำมันแพง พูดถึงน้ำมันแพงเห็นน้องขับรถมาด้วยกันก็บอกเขาเติมมันแพงขึ้นอีกตั้ง1 บาทจริงไหม ลิตรละ1 บาท ผมก็พูดไปแล้วนะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันแพงที่ไหน กลไกการโกงของน้ำมันแพงเนี่ยมันเป็นแค่คณิตศาสตร์สำเพ็งนะครับ น้องชายผมขับรถมาให้เนี่ยนะแล้วก็ไปธุระด้วยกัน ที่อยุธยา ถามว่ากลไกคณิตศาสตร์สำเพ็งที่มันโกงเนี่ยนะมันโกงแบบง่ายๆนะฮะน้ำมันรัสเซียถูกๆแม่ง9 บาทไม่เกิน15 บาทมันไม่ซื้อมาขาย แต่มันซื้อน้ำมันจำนำราคามาล่วงหน้าผมเชื่อว่าบาร์เรลไม่เกิน70 เหรียญ80 เหรียญแต่มันเอาตลาดโลกที่100 กว่าเหรียญมาขาย นะ ตอนทุกวันนี้ต้นทุนน้ำมันตลาดโลกแต่ผมเชื่อว่าไม่เกิน22 บาทนะครับ มันเป็นคณิตศาสตร์สำเพ็งนะครับพี่น้องฟังให้ดี น้ำมันเนี่ยมันมีกลโกงเยอะแยะ มันเป็นทุนนิยมสามานต้องใช้คำว่าทุนนิยมสามานเลยก็ว่าได้ เพราะกลุ่มผูกขาดพลังงานเนี่ยมีไม่กี่กลุ่ม ถามว่าทำไมประชาชนธรรมดาหรือพ่อค้าธรรมดาจะนำเข้าเสรีน้ำมันมาขายได้ไหมสำเร็จรูปลิตรละ7 บาท9 บาทจากรัสเซียได้ไหมไม่ได้ เพราะมันมีทุนสามานผูกขาดอยู่ แต่ก่อนด่าทักษิณว่าทักษิณเป็นทุนผูกขาดทุนสามานเป็นไงอ่ะทักษิณไปแล้วแม่งชิบหายหนักกว่าเก่าอีกนะ มันนี่คือมันความอับปีจังไรของประเทศไทยนะฮะมันเป็นเรื่อง อุบาทชาติชั่วจริงๆ คนดีแม่งอยู่ไม่ได้แต่คนจังไรแม่งลอยหน้าลอยตา นักการเมืองระบบประชาธิปไตยเนี่ยนะอยู่ได้ไม่เกิน2 ปี4 ปีต้องโดนโค่นล้ม แต่เผด็จการอัปปีจังไรแม่งอยู่ได้7 ปี8 ปีไม่มีใครแตะไว้ ชิดซ้ายนครสวรรค์ แล้วเมื่อกี้พูดถึงพระอีกเหมือนกัน พระวัดใหญ่เดี๋ยวพูดไปจะหาผมเป็นลูกศิษย์ธรรมกายผมไม่ใช่ศิษย์ธรรมกายนะฮะ วัดธรรมกายเนี่ยนะเอาเด็กหนุ่มเด็กสาวมานั่งหลับตาอมยิ้มทำสมาธิ ไม่มีกินเหล้ากินเบียร์ไม่มีสูบยาในวัด ไม่มีเครื่องรางของขลัง นะวัดธรรมกายไม่มีเครื่องรางของขลังนะครับ ไม่มีบูชาเทวรูปนะครับวัดธรรมกาย วัดเป็นระเบียบสะอาด neat and clean ทุกอย่างแม่งจะปิดวัดจะจับวัดหาเรื่องหลวงพ่อสารพัด นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ แต่ไปดูวัดดาดเดินทั่วประเทศนะครับเทวรูปแม่งเต็มวัด นะ บางวัดก็ไก่บางวัดก็เสือ บูชาเทพยังไม่พอนะครับบางวัดบูชาไม้ตะเคียนอีก นะก้อนหินก้อนดินเยอะแยะไปหมดเทวรูปเยอะแยะไปหมดแม่งก็บูชากันหมดอันนี้ลามมาแล้วนะลามจากน้ำมันลิตรเดียวมาสู่วัดแล้วนะ พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันก็พยายามใส่ร้ายเข้าไปนะฮะล่าสุดเนี่ยเป็นไงโจมตีหลวงปู่แสง หลวงปู่แสงเนี่ยนะผมจะบอกให้นะ ในทางธรรมเนี่ยหลวงปู่ท่านไม่เอาเรื่องหรอกพระอรหันต์หรือพระอริยเจ้าเนี่ยท่านตัดได้ท่านปล่อยวางท่านไม่เอาโทษ แต่ในทางโลกเนี่ยนะใครทำผิดกฎหมายมันต้องรับโทษ จะอ้างว่าหลวงพ่อให้อภัยแล้วไม่เอาโทษไม่ได้ มันไปบุกรุกวัดไปให้ร้ายพระสงฆ์เนี่ยลูกศิษย์ต้องเอาเรื่องนะครับ หลวงปู่แสงไม่เอาเรื่องไม่เป็นไร แต่ว่าลูกศิษย์กรรมการวัดต้องเอาเรื่อง ไอ้หมีปลาหมอปลาหรือใครก็ช่างนะที่เข้าไปบุกรุกวัดเนี่ยนะ มันมีอำนาจอะไรนะคุณมีหน้าที่อะไรคุณเป็นแค่พลเมืองดีนะครับหมอปลานะครับผมก็ชื่นชมคุณในอดีตนะฮะ ถ้าคุณจะช่วยพระสงฆ์นะจะช่วยกำจัดมารศาสนาคุณต้องไปเชิงบวก ไม่ได้ไปเชิงลบ คุณต้องเข้าตามต่อออกตามประตูไปปรึกษามคทายกไปปรึกษาเจ้าอาวาส ไปปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเขาก่อนให้คนเขามีหน้าที่เขาดำเนินการก่อน ไม่ใช่ไปแบบฮีโร่พระเอกคนเดียว เอาละครับมาตั้งแต่น้ำมันลิตรเดียวไปถึงวัดไปถึง หลวงปู่แสงย้อนมาราคาน้ำมันอีกครับผมยืนยันว่าราคาน้ำมันเนี่ยนะลิตรหนึ่งเนี่ยนะไม่เกิน25 บาททำได้ ใครตั้งพรรคนะครับผมจะให้นโยบายเลยน้ำมันลิตรไม่เกิน25 บาททำได้เพราะน้ำมันตลาดโลกตอนนี้ยังไงมันก็ไม่เกิน100 เหรียญอยู่แล้วนะครับต้นทุนการกลั่นไม่เกิน20 บาทคุณมีช่องว่าง5 บาทเนี่ยนะช่องว่างจากการกลั่น20 บาทมาถึง5 บาทเนี่ยคุณบวกไปดิกองทุนน้ำมันสรรพสามิตไม่เกิน5 บาทคุณทำได้นะครับพี่น้องครับเชื่อผมอย่าไปเชื่อรัฐบาลขี้โกงนะครับ